สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ป้าแหม่มลงมาข้างล่างนะคะ จากดอยแม่คำปองเนาะลงมา จะกลับเข้าไปในตัวเมืองค่ะ ก็เห็นวัดนี้ก็เลยแวะถ่ายสักหน่อยหนึ่งนะคะ แวะถ่ายดูว่า พอตอนขาไปมองดูว่าเออสวยดี แต่เขาเขียนว่าสหกรณ์ หรือชื่อวัดสหกรณ์ก็ไม่แน่ใจ ไม่ได้มีวัดไม่ได้มีชื่อวัดอยู่ที่เป็นป้ายตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพูดผิด ไม่ได้มีชื่อวัด ป้ายวัด <laughs> ธรรมจินดา ใครเนาะนามสกุลธรรมจินดา นี่นะคะ ก็จะมี ไปเดินดูตรงนี้กันเนาะ นี่เอาอิฐแบบนี้ทำที่กั้นต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะคะ <laughs> ดูเรียบร้อยดี ก็จะมี ไม่ได้ติดป้ายห้ามเข้าป้าแหม่มก็เดินมาแล้วนะ ห้ามหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพระ ปางหนึ่งอะนะคะ แล้วก็มีคำบูชา พระแม่ธรณี ก็ แม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหมคะ ก็มีคนเอาต้นไม้ดอกไม้อะไรมาไว้ให้ด้วยนะ มาใส่ที่มือท่านนะ ส่วนใหญ่เขาจะไหว้กันเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ บูชาพระแม่ธรณี นี่หินเขาเป็นรูปปลาคาร์ฟเข้าใจทำ นี่ก็จะมีบ่อ ปลาหรือเปล่า ไม่รู้มีปลาอะไรหรือเปล่านะคะ เราจะถ่ายไกลๆเฉยนะ ไม่เดินเข้าไปค่ะ เป็นพระพุทธรูป แล้วที่สะพานก็จะมีเป็น มีรูปบัวกระต่าย หนูนี่นะคะ นี่เป็นนาคา สีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวๆนะ นี่เป็นพระพิฆเนศ พระพิฆเนศหรือพระอิศวรเหมือนกันไหม อันนี้เก้าจบ นะคะ สวดเก้าจบ มีสี่กรเหรอคะ ใช่ไหมสี่มือเขาเรียกสี่กรเนี่ย แล้วก็พระพุทธรูป เงียบมากเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวแหม่มเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ คืออันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรเทพเหรอคะ หรือกินรีหรืออะไร นี่ก็พระศิวลี เผื่อใครจะไหว้นะคะเผื่อใครจะบูชานะคะ เป็นพระธุดงค์นะคะนะ พวกสหกรณ์หนึ่ง ทำไมทำเหมือนวัดเลย ตกแต่งโดยนายกิตติพงษ์ธนาวุฒินันท์ นายสมบูรณ์อยู่คง สหกรณ์เหมือนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะเต็มไปด้วยแบบว่าเป็นนาคนะคะ เป็นนาคเป็น เกี่ยวกับน้ำอะค่ะ อุดมสมบูรณ์นะ ที่รู้เพราะว่าพี่สาวทำงานกระทรวงเกษตรเขาก็จะเป็นรูป สัญลักษณ์ของกระทรวงเกษตรนะ นี่เป็น พระฤาษีมีคาถาบูชาพระฤาษีด้วย อาสมฤาษี ปู่ฤาษีนาคราช อันนี้ก็จะมีนาค โอ้สวยนะ ก็จะทำ ศาลาโชค นิพนธ์ วัดสหกรณ์จริงด้วย <laughs> ตอนแรกก็ไม่ได้เขียนว่าวัดก็เขียนว่าสหกรณ์หนึ่ง วัดสหกรณ์เนี่ยค่ะ จะดีคล้ายๆกับที่แม่ฮ่องสอนเลย นี่นะคะ วัด ก็ สวย โอ้โห เงียบสงบมากๆเลยนะคะเนี่ย มีที่ให้บูชาเยอะเลยนะ มีโบสถ์ แล้วป้าแหม่มก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ อย่างที่บอกอะ เป็นคลิปก็เดินดูได้ แต่ว่าก็ไม่ได้บูชาเหมือนกันเนาะ แต่ให้ความเคารพอยู่ค่ะ ความเคารพต่อสถานที่อยู่นะคะ นั่นในหลวง ตอนในหลวงเสด็จมารอในหลวงร.9ค่ะ นี่ค่ะ พระชัย ร.10ยังเล็กๆอยู่เลย ดูอย่างนี้เหมือนองค์ท่านจะองค์เล็กกว่า หรือเปล่า นั่นใครนะ่ะ รัฐมนตรีอะไรสักอย่างนะ ให้การต้อนรับนะคะ อยู่ข้างๆ แล้วก็พระเทพเสด็จตามเสด็จนะ อันนี้ เป็น ก็จะไม่ได้เข้าไปข้างในแล้วนะคะ จะพอแค่นี้เนาะ นั่นค่ะ บนศาลาก็จะมีเป็นคล้ายๆกินรีนะคะ สวยจ้ะ สีเหลืองทองสวย ค่ะป้าแหม่มก็จะขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ลงมาจากดอยแม่คำปองแล้วนะคะ มาที่นี่ชื่อวัดสหกรณ์ 1จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ